สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะไปไหนพี่แนน
เราจะไปไหนคะเนี่ยต้องถามโชเฟอร์ค่ะ
โชเฟอร์
ไปไหนคะ
วันนี้เราจะไปทานอาหารเช้ากันที่ร้านลุงเลียงป้ามาลี
อยู่ที่ไหนคะ
อยู่ บ้านตะเคียนเตี้ยนะครับ บางละมุง
ชลบุรีนะคะ ข้าวเช้าอะไรห้าโมงแล้วเนี่ยเที่ยงเลยทีเดียวนะ
โอ้โหกว่าจะอาบน้ำเสร็จแต่ละคน
ตื่นสายกันนะตื่นสายนะเมื่อคืนไปดูพลุมา
แหม
ก็เดี๋ยว เดี๋ยวให้ดูเส้นทางไปนะคะ อันนี้เรามาตาม จี พี เอส นะคะเห็นนักรีวิวมารีวิวเยอะนะคะว่าที่นี่อร่อยนะคะ เดี๋ยวเราจะไป ชมกันนะคะไป
ไปกินข้าวก็มีน้ำไปคนละ น้ำก็มีมีน้ำ
เอาคนละขวดน้ำไม่ถังเลย
วัด เวรุวนาราม นี่หรือเปล่ารถจอดเยอะๆนี่หรือเปล่านะ
นี่มันต้องเข้าไปในซอยครับนี่
อ๋อ
ถนน เอ่อ
นี่นะคะ
โรงโป๊ะเขาไม้แก้ว ซอยสิบเจ็ด นะ
เขาไม้แก้วซอยสิบเจ็ดนะ
โรงโป๊ะโรงโป๊ะเขาไม้แก้ว เขาไม้แก้วอย่างเดียวไม่ได้เดี๋ยวเขาหลงไปพัทยา นี่ครับใกล้จะถึงแล้วนะครับ อีกแปดร้อยห้าสิบเมตร
อีกคันหนึ่งตามมาทันไหมเนี่ย
ข้างหลัง
มีขับเตลิดด้วยนะเมื่อกี้
ถอยกันยับเยินครับ
ถึงแยก
ในป่าในเขายังหาเจอ
ร้านไก่กะลาเปิดแล้ว
ร้านนี่ ร้านไก่กะลา
<laughs> ไม่เอิญบอกปิด
ร้านไก่กะลาปิด
ถ้าปิดนะครับมาลึกตั้งขนาดนี้โห
ครับ
ตามมากันวุ่นวาย
ไก่กะลาปิดครับ
วันนี้วันอาทิตย์ด้วย ไม่น่าปีน วันท่องเที่ยวอะ
มาจากบุรีรัมย์มากินไก่กะลามาถึงไก่กะลาปิด
ปิด
ครับ
กลับเลย
ครับ ไปกินกะลาที่บ้าน
โอ้เปิดครับผ
นี
ม เย่
ถึง้แล้วนะถึงแล้วนี่ร้านนะคะ
เจอแล้ว
ลุง
ลุงเลียงป้ามาลี
ลุงเลียงป้ามาล
ี
อาหารป่าอาหารพื้นบ้าน
นะครับ
ไก่กะลาคืออะไรอ่ะอ๋อเป็นเป็นชื่อไก่
ไม่
ไก่ใส่ในกะลา
ไก่ผัดกะลาวันนี้เราจะมากินไก่ผัดกะลา
อ่าเนี่ย
ไก่เขาใส่ในกะลาครับ
ถึงแล้วเดี๋ยว อ่าเดี๋ยวลงไปดูข้างล่างกันนะคะ นี่มาแล้วนี่รถเรานะคะ มากันสองคันนะคะ มาตั้งไกลนะคะ
โอ้
โอ้ น้ำอะไรสีนี้โอ้ ยับยับยับ ลงมาค่ะ ลงมาค่ะ ไปไปไปดูข้างในกันนะคะ
นี่นะครับเราก็ได้มาถึงร้านแล้ว ชื่อร้านนะครับอ่า
โอเค ไปเข้าไปข้างในค่ะ
ไปเราดูข้างในกัน
หิวแล้วค่ะ หิวแล้วค่ะ กระถินหิวแล้ว
แปดคน
โต๊ะนี้ก็ได้ค่ะ อ๋อ ต้องจองคิวด้วยเหรอคะ
เดี๋ยวเรา
นี่กำลังผัดเลยโป้งเป้งโป้งเป้งเลย
เดี๋ยวเรามาดูเมนูอาหารกัน นี่ครับเมนูอาหารมาเสิร์ฟแล้ว เดี๋ยวดู เดี๋ยวดูเมนูอาหารกัน
แล้วทำไมกันนั่ง
นี่นะครับ
อุ้ย
กระงอย มันกระงอยลงไป เอาไข่เจียวอร่อยที่สุดในโลกนะครับนี่นี่เห็นไหม ไข่เจียวอร่อยที่สุดในโลกโหเอาสองครับ
ไข่เจียวอร่อยที่สุดในโลก
สองที่
เออเมื่อคืนได้ยินคุยอะไรกัน
มีแกงคั่วหอยสิวนี่
หมึกน้ำดำ
น้ำดำนะคะ
ครับหมึกน้ำดำสองที่
มีสามชั้นทอดเกลือไหมเขาใส่กินไหน
มีสามชั้นมีหมูน้ำปลาค่ะไก่คั่วเกลือสามชั้นคั่วเกลือ
ไก่ผัดกะลา
แกงไก่กะลา
สองที่นะครับ
จ้ะ
โอเค
ต้มยำปลาทูปลาเก๋าปลาช่อนมีนะคะต้มยำไก่ต้มไก่ใบมะขาม
โหเยอะแยะไปหมดเลยเมนูเยอะมาก นี่ครับทีเด็ด แกงไก่กะลามะพร้าว
ผัดเผ็ดกบนกเก้งหมูป่ากวางมีนะคะ
แกงกบใบชะพลู อะไรอะไรน่าแนะนำค่ะ
อ่ะสั่งเลยครับผมสั่งสามอย่างแล้ว เมนูแนะนำ signature ครับไก่กะลา
ไก่กะลาไข่เจียวหมูน้ำดำค่ะทอดมันค่ะ
ใช่เออทอดมันเอาสองที่อ่าโอเค
จ้ะ
เอาตามนี้เลยครับ
แค่นั้นโต
อย่างละสองนะครับ อย่างละสองที่
กี่อย่างแล้วอะ
สี่อย่างครับ
สี่อย่างแล้วค่ะเอาผัดเผ็ดอะไรไหม ต้มอะไรไหม
ต้มแล้วเรายังไม่ได้ใส่ต้ม
ต้มยำปลาทูปลาเก๋าปลาช่อนต้มยำไก่ต้มไก่ใบมะขาม
สี่อย่างแล้วมีไก่ผัดกะลามีไข่ไข่เจียวอร่อยที่สุดในโลกแล้วก็ทอดมันแล้วก็หมึกน้ำดำสี่อย่างอย่างละสองที่อ่ะแค่นี้ก่อนครับ
แค่นั้นแค่นี้ก่อนนะ
ครับผม ข้าวเปล่าสองโถ
มีอะไรป้าใส่กินได้ไหมไข่เจียวเหรอ
ไอ้นี่ไงไข่เจียวกับทอดมันไง
มันก็เผ็ดหน่อยๆ
อ่าเอาแค่นี้พอ ตามนี้ครับ มาเลย เดี๋ยวเราไปดูที่ครัวกันนะ เดี๋ยวเราไปแอบส่อง โป๊กเป๊กโป๊กเป๊กกันใหญ่เลยนะ เดี๋ยวไปแอบส่องกัน ครับเดี๋ยวเราไปที่ครัวกันนะครับ นี่ครับห้อง บรรยากาศห้องครัว โป๊กเป๊กโป๊กเป๊กกันเลย นี่ครับกะลา นี่ โห นี่ครับกะลา
สงสารโทรศัพท์นะ โต๊ะสิบเอ็ดกะเพรากบนะ ต่อด้วยผัดเผ็ดปลาดุกสองถุง แล้วก็หมูป่าหนึ่งสอง ปลาดุกสองถุงหมูป่าสองวุ้นเส้นสอง
นี่
พี่เจม
เห็นไหม
เหลือสามชั้นหนึ่งนะ ตอนนี้เหลือสามชั้นหนึ่งไข่เจียวสอง
นี่ครับบรรยากาศภายในร้าน โต๊ะนั่งก็จะเยอะๆหน่อย คนก็จะเยอะๆหน่อย
มีพริกยัดไส้หมูด้วยนะคะ
ฮะ
พริกยัดไส้หมู
แนนมาเร็ว ไปดูหน่อย มันเป็นยังไง นี่ครับ ข้างหน้าก็จะมีร้านกาแฟโบราณครับ อันนี้คืออะไรครับ
พริกย่างไส้หมูจ้า โอท็อปนาเกลือจ้า
โอ้โห พริกย่างไส้หมู
จ้า เม็ดละสิบบาทจ้า
ลองไหมลองไหม
ต้องลองครับ ไม่ลองไม่ได้
จ้า ต้องลองจ้า
อันไหนถูกแล้วอ่ะ
ทานที่นี่เลยไหมคะ เดี๋ยวใส่กล่องกระดาษให้
กล่องเท่าไหร่คะกล่องเท่าไหร่คะ
ใช่
เม็ดละสิบบาท เอากี่เม็ดก็ได้ค่ะ
เอากี่
แต่ถ้าเป็นกล่องกล่องละห้าสิบ
ลองห้าก่อนอ่ะ
ลองเอามาลองอันหนึ่งก่อน จะได้สั่งถูกว่าจะจะต้องกินเยอะแค่ไหน อ่า อันไหนสุกแล้ว
ลองได้เลยค่ะ
พริกหยวกเป็นพริกหยวก
จ้าชิมเลยค่ะ
อืม
แต่จะร้อนนิดนึงนะ ลองชิมเลยค่ะ
ก็ลองชิมดูอ่ะ
น้ำหยดๆเลยนะฮะ อันนี้เป็นพริกหยวกข้างในคืออะไรครับ
เป็นหมูค่ะ
เป็นหมูหมูทรงเครื่องเข้าไปข้างใน
อืมใช่ค่ะ
เดี๋ยวเราลองดู
ลองลองนะคะลอง
ว่าจะเด็ดแค่ไหน ร้อนไหมอ่ะ
อร่อยมากร้อน
ลอง <laughs> ร้อน
ต้องทานร้อนๆค่ะ
อืม
ทานกับข้าวได้ข้าวเหนียวได้กับแก้มได้นะคะ
อร่อยจริงว่ะเฮ้ย
เอากี่อันเอากี่อันเอาร้อยหนึ่ง เอามาชิมเอามาชิม
ชื่ออะไรค่ะ
อืม โอ้ยมือร้อนแต่ปากไม่ร้อนนะ
อืม อืมมันก็ไม่เผ็ด มันหอมพริก
ตอนนี้หนึ่งอันแล้วเนาะเอาอีกเก้าอัน อ่าโอเคครับมีโต๊ะหน้าเลย
เดี๋ยวมารอดูหน้าตาอาหารที่เราสั่งกันนะคะ
ใจตาย หงายขึ้นหน่อย นี่ครับ และแล้วเราก็จัดมาเรียบร้อย สิบท่อนเออไม่ใช่สิบเม็ดนะครับ เม็ดละสิบบาท
เป็นมันเป็นหมูสับเนาะแล้วก็เอาไปยัดใน
หมูสับทรงเครื่องยัดด้วย ยัดเข้าไปในพริกหยวก อร่อยมากนะครับอร่อยมาก อร่อยจริงอร่อยจริง ทีเด็ดเลยเนี่ยโอ้แม่งหยุดเตาะเตาะเตาะเลยเนี่ย
หยุดต่อต่อ
เตาะเตาะเตาะเลย
<laughs> บอกถึงความเป็นเขมร
อืม อืม อืม
แล้วเอาพริกออกทำไม ฮะ
อร่อย ได้เลยครับ
กินไม่เห็น ตอน เอาไข่กินไหม เอาไข่ ไม่เห็นเลยยาว
ไม่เผ็ดค่ะ
ใจร้อนไงค่ะ มันก็จะมีพริก ใบมะกรูดตะไคร้
มันไม่เผ็ดเลย จะเป็นนิดหนึ่งมันแค่ร้อน
มันเหมือน
เดี๋ยวรอกับข้าวมานะครับก็
มันเหมือนไอ้หมูพันตะไคร้เราอะ
signature รอก่อน
มันเหมือนหมูพันตะไคร้บ้านเราอะเนาะ
มาเดี๋ยวจะ คล้าย
โดนกินอย่างเดียวเนาะ อ่ะเดี๋ยวไปดูไปดูอาหาร มาแล้วนะจ๊ะมาแล้ว อันนี้หมึกน้ำดำ
นายกไปที่นู่นจานมาหมึก
เดี๋ยวไป เดี๋ยวจะให้ฟ้าใสชิมไข่เจียวที่อร่อยที่สุดในโลกเขาว่าอย่างนั้นนะ
โอ้ดังไม่เท่าอยู่จันทบุรีหรอ
อันนี้ นี่
อันนี้ทอดมัน
อ่าทอดมันโบราณ
มีทัพพีไหมล่ะ
นี่ครับเดี๋ยวเรามาดูกัน
เขาให้มาไม่ครบใช่ไหม
มา เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะอร่อยแค่ไหน
ไม่ต้องกดโทรศัพท์นะครับฮัลโหล
อืม กลิ่นก็จะเค็มๆนิดๆ
<laughs> พูดให้ เอฟ ซี ได้กลิ่น
อืม เฮ้ย
อันนี้ก็ใส่ใบอะไรเนี่ยปลาหมึกชะมวงเออ
ใบชะมวง อืม
ปลาหมึกโอ้ตัวใหญ่ๆเลยนะ
ไม่มันมีมีทัพพีไหมคะ ไม่มี
ฟ้าใสฟ้าใส
มีเด็ดถ้าพี่เมื่อกี้
มันมีแค่อันเดียว
ฟ้าใสลองชิมไข่เจียวนี้ลูก
มีใครยังไม่ได้ซ่อมไหม
อ่ะลองชิมซิอร่อยไหมเนี่ย เร็ว
หมึกน้ำดำใส่ใบชะม่วง
โอ้โหเอามือเลยเหรอ
นะ
อร่อยไหมคะ
ตักให้พี่แนนนะ
น้องอร่อยไหม ฟ้าใสอร่อยไหม อร่อยอร่อยแต่ไม่
อร่อย
<laughs> นี่นะคะใครมา ทางนี้ก็เชิญแวะได้นะคะ ร้านนี้ อืมโอเคค่ะเดี๋ยวขออนุญาต รับประทานอาหารกันก่อนนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะคะ อุ้ยเหลือไก่ผัดกะลาสิ
เออยังไม่มาอย่าเพิ่งฝาก
เดี๋ยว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 เหลือเหลือ signature อีกอย่างหนึ่งก็คือคือ
ที่เด็ดของร้าน
ไก่ผัดกะลานะคะเดี๋ยว มาชมกันนะคะอย่าเพิ่งปิดคลิปอย่าเพิ่งปิดคลิป อืมมาแล้วนะคะ เมนูไก่กะลา มันเป็นไก่บ้านนะคะผัด ใส่อะไรอ่ะ
กะลามะพร้าว
เนี่ย ใส่กะลามะพร้าว เนี่ยเหรอ
นี่
อ๋อกะลาอ่อน อร่อยไหม
อืม
เดี๋ยวนะ
มันก็จะ
เดี๋ยวมาชิมหน่อย
มันไหนหันมา
ฝาดฝาดแต่อืม
นี่นะครับกะลามะพร้าวอ่อน
อืม
เดี๋ยวเราก็ชิมเข้าไป บ้า รสชาติมันก็จะมีความมันก็จะเฮินเฮินนิดๆนะครับ
เผ็ดเผ็ด <laughs> นี่ อร่อยอันนี้คือเนี่ยที่ชอบ ทอดมันเนี่ยนะคะอร่อย
อ่าลุยไปเลย
เนี่ย เป็นทอดมันปลาแบบเนื้อปลาแบบเน้นๆเลยอะค่ะ ข้างในมันเป็นเนื้อปลาที่แบบ เนี่ยเห็นไหม เกล็ดปลาก็มี แล้วอันนี้ ไข่เจียวนะก็จะมี
แม่ขอข่าว
มีปลาหมึก มีกุ้งมีปูนะคะ
หมดยังคุณเนาะ สั่งกับข้าวดีกว่า
มันเหมือนแบบว่าไข่เจียวทะเล ก็อร่อยนะคะ เนี่ยนะคะ อร่อยนะอร่อยอร่อยเป็นอาหารป่านะคะอร่อยไหมทีมงาน
ฮะ
พระสินอร่อยไหม
อร่อยค่ะ ชอบกินไข่เจียว
ชอบกินไข่เจียว <laughs> มาตั้งไกลมากินไข่เจียว
ไข่เจียวอร่อยมากเลย ไข่เจียวอร่อย เอาข้าวอีกไหม
ไป
เอาข้าวอีกไหมอ่ะ
โอเคค่ะก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะคะ ใครผ่านมาทางนี้ก็แวะมารับประทานได้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยจ้าไปไปละบ๊ายบาย
อย่าลืมกด